สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดอยู่ที่โรงงาน เอ็น เอส วี นะคะ เป็นโรงงานที่ประกอบหัวรถพ่วง หรือรถบรรทุกของสกอ Scania นะคะ หรือภาษาสวีเดนก็เรียก Scania นะคะ โรงงานนี้อยู่ตั้งที่อยู่ที่อำเภอ Laxå ซึ่งอยู่ในเขตเออราบูเมืองในสวีเดนนะคะ โรงงานนี้ก็จะเป็นโรงงานที่ประกอบห้องผู้โดยสารตามแบบของลูกค้าที่ต้องการนะคะ ก็จะมีสี่แบบด้วยกันนะคะ ก็จะมีสี่แบบสี่ซีรีส์นะคะ และเป็นโรงงาน special นะคะที่สำหรับ คือเขาจะประกอบผู้ห้องผู้โดยสาร แล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นที่นอนหรือบรรจุพวกอุปกรณ์อย่างเช่นไมโครเวฟ ตู้เย็นหรือเอ่อคอมพิวเตอร์ภายในในตัวนะคะ แล้วก็วันนี้แอดพอดีจังหวะได้จังหวะเขาเปิดให้ชมเข้าชมโรงงานนะคะ ปกติเราจะไม่สามารถเข้าไปถ่ายในโรงงานได้ว่าการทำงานของเขาจะเป็นในลักษณะไหน ก็ความโชคดีที่เขาเปิดให้ดูในโรงงานนะคะ ก็จะมีการในโรงงานนี้ก็จะมีการในส่วนของการพ่นสีประกอบชิ้นส่วนติดกระจกติดส่วนหน้ารถแล้วก็ใส่เครื่องความปลอดภัยอย่างเช่นรถรถดับเพลิงนะคะ โรงงานนี้ก็ประกอบห้องผู้โดยสารของรถดับเพลิง ตั้งแต่ตั้งโรงงานมาเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ เขาก็ผลิตในส่วนนี้ไปประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย คันนะคะ แล้วในส่วนนี้คือลูกค้าที่สั่งสั่งให้ผลิตเอห้องผู้โดยสารและห้องผู้ขับขี่เนี่ย มันก็จะเยอะ ก็จะสั่งมาทั่วโลกนะคะ ก็จะเป็นแบบ แบบตอนเดียวหรือสองตอน แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า อย่างออสเตรเลียเขาต้องการห้องผู้โดยสารที่กว้างสำหรับขับรถระยะทางไกล แล้วก็จะมีห้องอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เป็น เป็น เป็นห้องผู้โดยสารเหมือนรถกระบะตอนเดียวนะคะ ก็มีเฉพาะในส่วนที่ เอ่อ ในส่วนของคนขับที่นั่งคนขับนะคะ แล้วก็เพื่อสะดวก โดยมากจะเหมาะในการใช้ในตัวเมืองหลวงใหญ่ๆ เพราะว่ามันจะมีระบบที่มองเห็นข้างๆ คือมองเห็นรถฝักไขว่ได้มากนะคะ อย่างคันแดงนี่ก็คือก็เป็นลักษณะของสองตอนนะคะ ส่วนคันขาวที่เห็นนี่คือระบบ ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้านะคะ ก็แอดก็จะพยายามอธิบายได้เท่าที่อธิบายไอ้คันนี้เห็นที่เห็นนี่คือใช้ระบบไฟฟ้านะคะทุกคน คือใช้ชาร์จพลังงานไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ อย่างตัวสีแดงนี่ก็เป็นที่นั่งที่มีที่นอนได้ แล้วไอ้ส่วนเพลาหรือแหนบเนี่ยจะยาวตามความต้องการของของลูกค้านะคะ มาค่ะเข้ามาในตัวส่วนในโรงงานแล้วนะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นช่วงพ่นสีส่วนประกอบของห้องผู้โดยสารนะคะทุกคน เขาก็จะมีห้องสำหรับยกในส่วนประกอบที่เขาประกอบเข้ามาแล้วเข้าไปพ่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะคะ ส่วนสีแดงนี่ก็เป็นในส่วนประกอบของรถดับเพลิงค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่ความต้องการของของเอ่อออเดอร์ที่สั่งเข้ามาว่าเออเขาต้องการแบบนี้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนในช่วงของรู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของ ซี อาร์ ยี่ ซี เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นี่โดยมากจะเป็นฝั่งทางจีนหรือฝั่งเอเชียที่ต้องการนะคะ เข้ามาในส่วนนี้ก็จะเป็นช่วงของการพ่นสีนะคะ พ่นสีนะคะทุกคน แต่ช่วงพ่นสีเนี่ยเราไม่สามารถเข้าชมได้นะคะ เพราะมันเป็นอันตรายมากเขาก็หยุดนะคะ เขาจะมีห้องสำหรับพ่นสีโดยตรงโดยการยกในส่วนประกอบต่างๆเข้าไปในห้องที่ใช้เครื่องพ่นนะคะ โรงงานทุกส่วนใช้เครื่องจักรนะคะ ใช้เครื่องจักรหมดเลยค่ะ อันนี้พ่นสีเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ขัดขัดเงานะคะ ที่เห็นสีแดงนี่คือห้องพ่นสีโดยเฉพาะนะคะ เราไม่สามารถเข้าได้ เขาจะยกเข้าไปข้างในสุดเลยค่ะ ที่เห็นสีน้ำเงินนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะคะ แอด ด้วยความที่ใช้เวลาถ่ายเกือบสามชั่วโมง แอดก็พยายามตัดต่อให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้ง่ายนะคะ อันนี้แอดถ่ายจากวิดีโอนะคะนี่ว่าการเข้าการที่เขายกเข้าไปพ่นสีเขายกแบบไหนนะคะเนี่ยค่ะ เขาจะมีห้องสำหรับพ่นโดยตรง เขาก็จะยกเข้าไปแล้วก็เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ใช้เลือกสีตามที่เขาต้องการมานะคะ โรงงานนี้อยู่ในในใน Laxå นะคะ ก็เป็นของเอกชนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของของโรงงานใหญ่ Scania ที่อยู่อยู่สต็อกโฮล์มนะคะ โรงงานนี้จะเป็นโรงงานพิเศษนะคะ ที่ทำห้องผู้โดยสารพิเศษนะคะ แต่ถ้าเป็นห้องผู้โดยสารธรรมดาธรรมดาอย่าง ในส่วนของรถบัสและรถบรรทุกที่ธรรมดาวิ่งวิ่งธรรมดาวิ่งดินวิ่งอะไรเนี่ยก็จะผลิตมาจาก จาก โรงงาน ใหญ่ที่สต็อกโฮล์มเลยนะคะ ส่วนเครื่องยนต์อะไรทุกอย่างเนี่ยคือโรงงานใหญ่ที่สต็อกโฮล์มเขาก็จะ จัดการมาเรียบร้อย ทางนี้ก็มี แค่มีส่วนหนึ่งที่ประกอบห้องผู้โดยสารพร้อมกับ axle axle ที่ที่หมายถึงคานแล้วก็เพลาแล้วก็ระบบความปลอดภัยกระจกกันชน ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะคะ เนี่ยค่ะก็อันนี้ก็กระจกนะคะก็ผลิตที่โรงงานนี้นะคะก็เป็นอะไรที่เนี่ยค่ะทุกคนเขาก็จะเริ่มประกอบนะคะประกอบส่วนต่างๆที่ต้องการของรถนะคะ ถามว่าแอด ความรู้เรื่องรถบรรทุกมีเยอะไหมก็พอมีนิดหน่อยนะคะเพราะด้วยความที่สามีขับรถบรรทุกสามีก็จะพูดกรอกหูอยู่ประจำว่า เออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ก็สามีขับรถ บรรทุกใหญ่ใหญ่นะคะ ก็ สิบแปดเมตรนะคะ ก็ เราก็ได้ติดตามมั้งแล้วก็รู้ในส่วนต่างๆก็คลิปนี้แอดก็ฝากให้ทุกคนชมไปเพลินๆนะคะก็แอดก็ขอบรรยายได้เท่านี้นะคะก็เดี๋ยวถ้ามีส่วนเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดจะมา เล่าให้ฟังนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามแอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ที่ที่เห็นอยู่นี่คือตัวอย่างที่เขาทำเสร็จแล้วนะคะ ที่มาจอดไว้ รวมทั้งถึงรถดับเพลิงที่เราเห็นด้วยนะคะ วันนี้พอดีแอดมาโชคดีนะคะ เขาก็มีการเชิญชวนผู้ที่เข้ามาร่วมร่วมนิทรรศการครั้งนี้นะคะ ให้นั่งรถดับเพลิงว่า คืออยากให้รู้ว่าเราความรู้สึกในการนั่งรถดับเพลิงเป็นยังไงนะคะ แต่แอดไม่ได้นั่งนะคะ แค่เดินไป say hello แล้วก็ <laughs> ออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นรถที่เป็นรถตัวอย่างนะคะ ที่เจ้าของต้องการต้องการให้สั่งทำสีสันนะคะ แล้วก็กันชนข้างหน้านะคะนี่ค่ะทุกคนอย่างอย่างที่เห็นอยู่รถดับเพลิงนะคะเนี่ยก็เขาต้องการความพิเศษแบบไหน เพราะว่าในส่วนของรถดับเพลิงคือการการที่ต้องการความที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัย เพราะว่าเป็นการรถที่ใช้ในการฉุกเฉินใช่ไหมคะ ก็เขาต้องต้องการความเป็นพิเศษ โรงงานนี้คือถ้าชื่อโรงงานก็คือ Special นะคะ Special เดี๋ยวแอดจะขึ้นชื่อโรงงานให้หน้าคลิปหน้าปกคลิปนะคะ <laughs> นี่พอดีมาเซฮัลโหลคนขับนิดนึงนะคะ ก็พอดีเป็นน้องของสามีค่ะทุกคนเขาก็ขับพาเด็กๆที่อยากขึ้นนั่งรถนะคะ ก็พาขับรอบรอบเมืองตัวเมืองหนึ่งรอบ ไม่บ่อยครั้งนะคะที่โรงงานเขาจะเปิดให้ เอ่อ แอดจำได้ครั้งสุดท้ายที่แอดเข้าชม ก่อนโควิดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เปิดให้เข้าชมเลย ก็แล้วก็มาปีนี้เพิ่งจะเปิดเข้าให้เข้าชมนะคะ ก็ ในส่วนของโดยปกติทุกคนที่ทำงานไม่สามารถถ่ายรูปหรืออะไรทุกอย่างในโรงงานออกมาได้นะคะ เขาจะห้ามนะคะ ห้ามใช้กล้องในในการทำงานนะคะ ทุกคนที่ทำงานต้องใช้โทรศัพท์ของที่ทำงานนะคะ อันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ความสวยงาม นี่ค่ะ ที่เห็นสามคันที่แอดถ่ายอยู่นะ สีฟ้า แล้วก็จะมีสีแดงนะคะ จะเป็นรถที่ วิศวกรท่านหนึ่งที่ท่านเป็นวิศวกรของเครื่องจักรยนต์ต้องการสร้างเป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้เก็บไว้เป็นส่วนตัวนะคะ โดยมากก็จะเอามาออกโชว์ แต่ไม่ได้เอาไปวิ่งตามท้องถนนนะคะ อย่างสีเหลืองที่เห็นข้างหลังเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สีแดงที่เห็นเนี่ยนะคะ เป็นรถที่เขาสร้างเป็นพิเศษนะคะ ไม่มีหลังคานะคะ ทุกคน เป็นรถขับโชว์เฉยๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้การ ไม่ได้ออกวิ่งท้องถนนนะคะ แต่ข้อ แต่ราคาการสร้างเนี่ย มีคันเดียวในโลกนะคะ สวยงามมากอะ แอดดูทีไร ถ้าเจอทีไรก็ ชอบทุกครั้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรถที่เขาสั่งทำจาก จากคำสั่งของ ของลูกค้าโดย โดยเฉพาะนะ สวยมากใช่ไหมคะทุกคน เขาก็เราสามารถขึ้นไปนั่งได้นะ คันนี้ก็เป็นรถที่ ที่ ที่เขาเรียกอะไรอะ Blue Griffon ในตำนานนะคะ สร้างเมื่อปี สองพัน สองพันห้าร้อย เนี่ยค่ะทุกคน สวยงามมากนะคะ ก็เป็นคันเดียวในโลกนะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมา ในรถอย่างนี้ แต่ว่าเขาก็สร้างแบบ แบบเดียวกันที่ออกวิ่งตามท้องถนนก็มี แต่ว่าที่เอามาโชว์เนี่ยคือมีคันนี้คันเดียวนะคะ เพราะว่า ข้างในสวยงามมากทุกคน อยากให้ดูช่องห้องพักผู้โดยสารนะ สวยงามมากกว้างค่ะ แต่แอดไม่ได้ขึ้นไปถ่ายได้เท่าไหร่นะคะ ไม่กล้าขึ้นค่ะ กลัว ทุกอย่างก็จะมีระบบมีทั้งที่นอน ไมโครเวฟ ตู้เย็น คอมพิวเตอร์ นะคะ แล้วก็ระบบ ความปลอดภัยที่นั่งปรับเอนได้ ปรับนอนได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่ ที่สวยงามมากค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าข้างหลังเขียนว่า Is only one นะคะ คันนี้เขาเอาไปโชว์ที่ที่อเมริกามาแล้วนะคะ ก็คันนี้รู้สึกจะเขาไปโชว์งานทั่วโลกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าของในส่วนของ Scania นะคะ เขาก็เอาไปโชว์ทั่วโลกแล้วนะ นี่ค่ะทุกคน แอดก็ใช้ให้คุณสามีขึ้นไปถ่ายช่วงห้องพักบริษัทให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อาจจะถ่ายไม่เก่งนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้วิธีการถ่ายเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะ ห้องพักผู้โดยสารนะคะ ในส่วนของคนขับขี่ ขับขี่และคน คนโดยสารนะคะ นี่ที่นอนค่ะ กว้างมากนะคะที่นอน มีตู้เย็นนะคะ ใต้ที่นอน แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่เก็บของไมโครเวฟ กลางคืนเรานอนเราก็เปิดข้างบนได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากเปิดกระจกเราก็เปิดสามารถเปิดข้างบนได้ในแผนกส่วนส่วนที่แอดถ่ายตอนนี้คือแผนกพ่นสีและประกอบนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมในแผนกที่เขาแผนกที่เขาทำงานเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ คือประประกอบพวกเครื่องเครื่องยนต์กลไกเขาเรียกอะไรอะสาย สายไฟฟ้าเกี่ยวกับระบบบังคับของของตัวรถทั้งคันนะคะ หลังจากที่รถทุกคันถ้าออกมาจากโรงงานนี้แล้วสามารถพร้อมใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเดินมาอีกฝั่งของโรงงานนะคะ เพราะโรงงานจะมีสองฝั่งนะ ฝั่งที่เรากำลังจะเดินเข้าไปเป็นส่วนของการประกอบอิเล็กทรอนิกส์เข้าในตัวรถนะคะ เมื่อเมื่อเสร็จจากฝั่งนี้ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์หัวรถหัวรถพ่วงเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ ก็การทำงานก็จะใช้ชื่อหุ่นยนต์ทำนะคะ โดยควบคุมโดยฝีมือคนเรานะคะ แต่ว่าก็จะการประกอบในส่วนต่างๆของเนี้ยก็โดยมากจะเป็นหุ่นยนต์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดในฝั่งนี้จะมีหุ่นยนต์ประมาณ สิบสอง หุ่นยนต์หรือ สิบสอง ตัวนะคะ หุ่นยนต์นี้ก็ได้มาจากก็หุ่นยนต์ในการผลิตเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นี้ก็มาจากบริษัทออเบียเบีย ซึ่งเมื่อก่อนนี้ออเบียเบียก็ตั้งอยู่ที่อำเภอ Laxå เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ย้ายขึ้นไปเปิดโรงงานใหญ่กว่าอยู่ใกล้สต็อกโฮล์มนะคะ บริษัทออเบียนี่ก็เป็นบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์ชิ้นส่วนส่ง ไปยังยานอวกาศนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆที่คุมใน เครื่องจักรใหญ่ๆที่ อย่างพลังงานนิวเคลียร์หรืออะไร ต่างๆที่เป็นส่วนสำคัญนะคะ ค่ะ คือในฝั่งส่วนนี้ก็เป็นการประกอบในในใน การประกอบ ส่วนต่างๆเข้านะคะ ก็เนี่ยค่ะ จะควบคุมโดยโดยใช้หุ่นยนต์นะคะ วันนี้เป็นวันที่เราคิดวันนี้เป็นวันที่โชคดีมาก ปกติเขาจะไม่ค่อยเปิดให้ให้ใครดูมากว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงนะคะ ถามว่า บริษัท Scania ก็มีอยู่ที่ไทย ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่อำเภอบางพลีใช่ไหมคะ เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ สวีเดนนะคะ โดยการร่วมมือกับคนไทยนะคะ เปิดที่ประเทศไทยนะคะ นี่ค่ะ เดินชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ ถามว่าพนักงานที่นี่โรงคนงานที่โรงงานนี้มีประมาณเท่าไหร่ ณ ตอนนี้นะคะ มีประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนนะคะ ที่ทำงานอยู่นะคะ ก็ ถือว่าเป็นโรงงานที่มีคนงานไม่เยอะ แต่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาใช้เครื่องจักรใช้หุ่นยนต์ทำงานแทนคนงาน เมื่อตอนตั้งโรงงานใหม่ๆ สมัยที่ยังไม่มีหุ่นยนต์มากมาย คนงานมีประมาณเกือบ สี่ร้อย คนนะคะ ก็เหมือนบริษัทเอซาเมื่อก่อนคนงานมีประมาณเกือบพันคน แต่ตอนนี้คนงานมีประมาณไม่ถึง สามร้อย คนเหมือนกัน เป็นลักษณะเดียวกันค่ะ ในส่วนนี้คือการเป็น เป็น เป็นส่วนประกอบของเครื่องยนต์ไฮดรอลิกที่ ที่จะบังคับ บังคับในส่วนของ ตัวพ่วงนะคะ บังคับการเบรก การเลี้ยว การถอยหน้าถอยหลังก็จะใช้ ผลิตจากในส่วนของโรงงานส่วนนี้นะคะ ในส่วนแรกที่ ที่แอดพาเข้าดูคือการเป็นประกอบการพ่นสีการประกอบตัวหัวรถ รถห้องผู้โดยสารนะคะ แต่ตรงนี้คือการประกอบในส่วน ในการควบคุมรถนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้แอดก็ฝากขอฝากทุกคนไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ